ngàn đó nên đó thì nó ơi đôi ngàn ngàn lương thì tiếp ta cả anh ạ nó ngàn lai mua như đây ngàn mà này là vâng ăn thịt nó ăn pha này chân tiểu tiểu มุนน้ำมันยากษ์ทันมุนโหลดมุนโหลดเดี๋ยวเช่าลงเขาเห็นในโลกโซเชียลเลย เหตุงานเหมือนบรรยากาศก็หลอนในน้อยหนึ่งเนาะมันโบยยินคือ้นแง่มางขึ้นด้วยพี่น้องแต่มันก็ชี้ยากในน้อยหนึ่งเห็นงานเห็นงานวันอาทิตย์บริยุทธ์เนาะ ปวดเล่าปวดติดปรดเล็บทองไปเทียวร่มเข้าเราเห็นแต่งานนี่แหละ้าไปเทียบันเมื่อบานไปเทียวตัวเดียวช่วงนี้หางเงินก่อนหางเงินได้จังเทียวมันพอแม่มดบานว่าตะห้าวเชนุกบริเชนุกเลื่อพี่น้องเห็นงานเบิ้งว่าป๊มนังไทยเ <c oughs> บิ้งเงาหน,นีแม Hoa ngài em mua đây muốn một thân cái tên ta cả như này là bưng năm gan là và ngàn ngài đi bông ngài này tôi đi này nhạc tí chút thừa xong tô sáng tô là ngài anh à, bông này, này đông mà thừa là xịp. เอาพามันมุนใส่ล้วกใช้โต,ม,ตมันก็ตัดนะมันก็สิยญาแนน่่นนึงคนงานเน้อเน้อวาวกู้ษาว่าอยู่ตรงกันเนะาะวาวเลยข่าใหม่ประมันก็ <c oughs> สิญญาห้อมกันในน่อยนึง เป็นงานเป็นน้ำกับจีบกันเป็นน้ำจะมีอะงานพี่น้องงานงายทีชุดเลยงานกับหนากคือกันหนากอะไรงานแดีน,นี้พี่น้องเลยจนวเรือน้อยชาแช่ตัวใหญ่หันใหญ่ ไงายไงายไงคือ n า à nhà คือไงนะงานเหมือนฮันฮันฮันเกี่ยวนี่อ้าวกลับบ้านสบายดีกันได้พี่น้องเด้อติดตามช่องยูทูบเนี่ยอย่าลืมกดติดตามได้พี่น้องเบิงแหนะกันหาย็นนะช่วยๆกันแน่